ลีน่าจะแบก ถุงขยะช่วยแม่ ส่วนแม่ก็ถือด้วยนี่อีกสองถุงพี่น้อง จะไปทิ้ง แล้วก็ ไปเก็บแอปเปิลแล้วก็เดินเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะเก็บแอปเปิลกันค่ะโอ้แอปเปิลเริ่มโตมากขึ้นแล้ว โอเคค่ะ อยู่ข้างในมันพี่น้องแล้วแม่ตายต้องปีนไปในป่าก่อนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขึ้นป่า <laughs> คือมันเป็นผู้เลยนี่
Vi går in.
เดี๋ยวแอปเปิลก่อน
Vi går.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลมปากแตกซะเนาะ
Du kan.
คุณน่ะ เก็บก่อนพี่น้อง โอ้ยลูกใหญ่มากเลยค่ะ อ๋อเก็บก่อนกับพี่น้องมันจีเฮีย
Så.
เสีย เสียมานี่นะ โอ้ยลูกใหญ่จังเลย
Apple.
โอ้แอปเปิลโอเค Vi gör äppelpaj, äppelkaka. อืม
Här.
อืมเข้ามาลูก พากันอาบน้ำ แม่ก็ใส่ชุดนี่ละ ไต่ขึ้นป่า <laughs> ให้ลูกกันถอยออกมาหนู เข้าไปในป่าพี่น้อง
Wee. Jag klarar det! Klarar det. Ja. Mm. High five!
High five.
High five!
High five.
High five!
เก็บแอปเปิลมาค่ะ สองถุงค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปอาบน้ำเดี๋ยวจะไปล้าง แอปเปิลด้วย โอเคค่ะ ล้างแอปเปิลแล้วค่ะ นี่ค่ะ แอปเปิลไปเก็บมาค่ะ